อาหารภัตตาคารนะคะ มาเก็บพริกกินอาหารภัตตาคารค่ะ อุ้ย ยำ ยำ พี่น้อง ยำรวม
นี่
มาเด้อ พี่น้อง มึง โอ้ พริก เอาพริกต้นนี่พี่น้อง ปู๊ ข้อยอยากอ้าง มาน่ะ เอาพริกตุ้มมีหยังมาหน่วยใหญ่หน่วยโตแท้ โอ้ย สวน อันนี้สวนยายทองตาพง อีกสวนหนึ่งเด้อพี่น้อง บ่แม่นสวนเก่าเด้อนี่ แต่สวนแต่ละสวนบักพริกก็บ่คือกันเด้อ <laughs> เก็บพริกวนไป อู้ ซ้อนหลาย หน่วยงามนี่ เออ <laughs> วันนี้คนหลายติ ลูกหลานหลายเนาะ พริกตุ้ม พริกตุ้ม สอน หมู่ข่อยอยู่ไส โอ้ อยู่ไส เก็บบักพริกแหม อยู่ไส อยู่ไส เก็บบ่ทันหมู่ล่ะ ก็บ่มีหมู่นะ ทางพุ้นเงียบเหงา
หมู่อยู่นี่ นี่อยู่ใต้ฮ่ม
<laughs> ปุ้ย ต้นบักพริกบังหมดล่ะ คนก็ได้ เอา
คอยนวลอยู่ที่สวนบักพริก
เด้อ โอ้ย อุ้ย โอ้ หมู่แม่ก็บ่ถ่ากันนี่เนาะ เห็นว่าเพิ่นเก็บเก่งก็ได้ พุ่นน่ะ บุ้ย
ไปใช่ไหมพุ่น
งาม
อยู่พุ่น อยู่ข้างพุ่น
งามงาม
พุ่น พวกกินได้พุ่น
ไปมาพี่เนาะ
อุ้ย เอเล่อยู่บักพริกบาด
มึงบ่ทันได้เต็มของ โอ้ บ่ทันได้ซื้อของเต็มกระปุกแล้ว กูซื้อของกูบ่เต็ม
เมื่อย เพิ่นได้ถุงที่สองแล้วตัวนี้ อ่ะ พักกินข้าว แล้วนวลเด้ อันนี้เพราะอิหยังผู้ใดนี่ ฝุ่น โอ้ ฝุ่นขี้ไก่ เพิ่นใส่ฝุ่นขี้ไก่เด้อพี่น้อง ก็เลยงาม เอายายนวลบ่เห็นสน <laughs> คนอยู่ไส <laughs> โอ้ย ต้นพริกของนี่แม่เหลียวบ่เห็นกันเลย โอ้ย สูงหลายอยู่นะ สูงกว่าคนอีกพี่น้องละ สูงกว่าข่อยเด้นี่ นี่สูง สูงกว่าข่อยอีกมา ต้นทั้งคลองทั้งใน อันนี้ต้นซ้ำ ต้นนี้ซ้ำกันกับคน โอ้ก็บ่แปลกใจที่ว่าบักพริกเพิ่นคืองามแท้
คนอยู่นี่
คนอยู่นี่บ่
คนกำลังคัดไข่
<laughs> โอ้ ยังบ่ทันแล้วของอยู่ตัวนี้ มันดก ของนี่ดกเนาะ หน่วยใหญ่พี่น้อง โอ้ เอาซ้อนหน่วยพริกนะ หน่วยพริกเพิ่น ไปกินข้าว พักกินข้าว พักกินข้าว มา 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 แต่ละของไปทางใด บ่เอาน้ำใส่ของจังซี่แล้วตัวนี้ สันตาพงสิ ก็มาเก็บบักพริก วันนี้มาเก็บบักพริกจ้า บึงเพิ่น ปลาเอาขึ้นจักรอบแล้วบ่ ปลานิล เพิ่นเลี้ยงปลานิลพี่น้อง โอ้ ดอกบักม่วงเพิ่นกำลังดก อันนี้บักม่วงพันธุ์หยังนอนี่ คือสีเหล่ๆ เรื่องถามตาพง โอ้ บักฮุ่งเพิ่นมาดกแต่ละเนี่ย มาล่ะ โอ้ ตำบักหุ่งอีกแล้วมื้อนี้พี่น้องไป กินข้าว ข้าวเที่ยง อาหารภัตตาคารพี่น้อง โอ้ วันนี้กินอาหารภัตตาคารนะคะ อาหารภัตตาคารนะคะ <laughs> วันนี้มาเก็บพริกกินอาหารภัตตาคารค่ะ
พริกแดงจื้อ
โอ้ย ยำ ยำพี่น้อง ยำรวม มาแซ่บๆ อู้ อันนี้คั่วกบเหรอ นี่คั่วกบพี่น้อง
อันนี้ปลาทูค่ะ
ปลาทูอันนั้นตัวนี้ ปลาทูหยังก่อนล่ะเนี่ย บ่แม่นปลาทูอันนี้เด้
ปลาทูปลาตาโต
เออ ปลาตาโต ปลาตาโต
ตำบักถั่วข่อยเห็นสีก็แม่นวลตำ
เออ นี่แซ่บแซ่บ เบิ่งสีก็ฮู้ว่าแซ่บ
ปลาตาโต
นี่ปลาตาโต ปลาตาโต มากินข้าว กินข้าวนะ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้กันว่าทาจำหนึ่งหัน
มาเด้อ
เสียงพระเขาตึงตึงตึง
มาเด้อพี่น้อง
เออ โอ้ย ยังละนั่น
ปลาแดก
โอ้ สีกตอนหนู ของแท้ ของแท้แท้วะ
แซ่บแซ่บ
ของแท้แท้วะพี่น้อง ของแท้แท้วะ มา มา ของแซ่บอีสานบ้านเฮา อ่างพี่น้องกัน ข้อยมักแต่บักเขือเทศเด้นี่ ก็จะว่าบ่อยากนำเนื้อ
อร่อย
ยำ ยำ
มันอาจจะใส่น้ำตาล
อาหารภัตตาคารแม่มันต้องมีน้ำตาลนิดนึง
มันจะออกจะรอ
มันเค็ม มันเค็ม น้ำตาลนิดนึง ตำบักถั่ว โอ้ย ตำบักถั่ว
มันดีเลย กินน้ำอยู่ค่ะ
น้ำกระเทียมดองมันหวานเด้อ ไม่หวานว่ะ
มันเห็น
กระเทียมดองบ่
งามกระเทียมดอง แต่ว่ามันบ่จักเลย
แม่น มันต้องมีรสชาติจังเลยเนาะ
ล้างกูกินน้ำมันแม่
แล้วคั่วกบ คั่วกบ คั่วกบเว้ยนะ แกงกบด้วยนะ สดด้วยบาน
มันเป็นเครื่องกลางไม่ถึง
อืม
เค็ม
สีสันน่ากิน
เค็ม
มันจะใส่เส้นเพิ่มพอดีแล้วเนาะ เส้นจังเลยเนาะ
เขาลวกเส้นแล้วพอ
แซ่บๆเหมือนกันพี่น้อง เอาเงินแขวมึงเหรอ
มันเค็มอีหลีบ่
สดยิงแขวมึงอะ แซ่บๆ แซ่บๆ หลายถุงเลยจ้า พริก หมกนาวเพิ่นพี่น้อง โอ้ย ดก หมกนาวก็ดกคักดกแน่เนาะ อ่ะ กินข้าวเสร็จแล้ว โอ้ เก็บต่อจ้า <laughs> กางเกงตัวเดียว ตัวเดียว <laughs> กางเกงตัวนี้เหม็นเยี่ยวอยู่บน <laughs> เอาหยัง โอ้ ข้างหน้าบ่ หน้าฮ่องเต้บ่ หน้าฮ่องเต้ได้อล่ะนี่ เออ อันนั้นบ่งามซื่อ บ่ ข้างหน้าธรรมดามันต้นสูงกว่านี้เด้อล่ะ ข้างหน้าฮ่องเต้ตัวนี้ อิหยัง โอ้ย
ว่าไปเอิ้นเขามาเก็บเห็ดไปเพิ่นเขาว่ามาเก็บเป็นมัดมัน
โอ้ย เงิดร้อนเด้ว่าบ่ถือจักเทื่อ โอ้
ไม่เก็บเห็ดเลย เพิ่นว่าบัดนี้เพิ่นว่าบอกเขามาขอได้มะขาม
ไอ้ขอได้มะขามกับมีติ บู๊ เขาว่าสิเหลียวเห็น เขาว่าสิว่าอยู่ดอกอีหยังนะเว้ย ดอกผักกาดาว บู๊ ไปกินแล้วบ่
เฮ้ย มาเขาบอกเขามี
ป้า จนว่าบานพุ่นน่ะ งามคักเด้อ มื้อแลงสิถ่ายรูปอยู่ ป้า นกอีแซวบินแซวแซว นกอีหยังมาบินใหญ่เนี่ย มาบินตัวใหญ่จ้ะ
อะไรเด้นี่ มีแต่สมุดแดง
เขาก็เจ้า ดังแตงเจ้าแล้ว
เขาแต่งแล้วติ เขาแต่งแล้ว เขาแต่งแล้ว บู๊ ทางพุ่นแม่อยากไปเล่นน้ำ โอ้ น้ำพุ โอ้ อยากไปเล่นน้ำ ฮ้อนๆ จังสิเล่นน้ำพอดีเลยเด้ พุ่น โอ้ย อดดวงดวงเลยน้ำ เดี๋ยว อันนี้แล้วสิไปเล่นน้ำอยู่ ฮ้อน ว้าย โอ้ย หดสวนมันคืองามแต่พี่น้อง น้ำพุ น้ำพุ หดสวน หดสวน <laughs> ดกคักดกแนวพริกเพิ่นสวนนี่
อันนี้มัน
นี่ผู้ลักอันนั้นบักพริกเอ็ดแนวพี่น้อง นี่มีถุงบ่พี่จ้อย มีหลักฐานเลย <laughs> ยี่ บ่เห็นบักพริกเขาเจ้างามมึงนี่ล่ะเอ้ย
บ่ได้ลาดเขาไปเฮ็ดแนว
เออ ไปเฮ็ดแนว <laughs> อุ้ยน้อง มึงเอา สวนยายทอง โอ้ มึงนี่มันยังจังเลยเดี๋ยวปาด อันมันดอกไม้หรือดอกพริกจังนี่มาแตกมาสบลบแท้ มันซ้อนหลาย เออ ปาด พี่น้องเอ้ย พริกต้นนี้นะ เพิ่นเดินเฮ็ดเอาไว้อันนี้เฮ็ดแนวเด้อพี่น้อง นั่นหน่วยเขา เก็บได้เลยบ่หน่วยจังซี่ เอาไว้ก่อน
เอาไว้ก่อน
เอาตัวไหนแดงๆมันบ่ นี่พี่น้อง ถ้าเบิ่งหน่วยกล้วย
ฉ่ำไว้ในถุง
โอ้ย มันฉ่ำในถุง อ๋อ
เดี๋ยวปีหน้านะมาเก็บให้รุ่นนี้
บุ้ย นี่เพิ่นเอาพันธุ์จังซี่ไว้นี่ เดี๋ยวคันยามปลูกอีก เขาก็จะได้หน่วยแบบนี้เลยพี่น้อง
มันบาดยาซื้อตัวนี้กันบ่บาดยามันซ้ำนี่เบิดแล้วบ่พี่คอยนี่
เนี่ยเพิ่นเก็บไปเฮ็ดพันธุ์ตัวนี้
นี่ล่ะทุ่มตัวมันแก่ มันเป็นก่อน นั่นต้นเห็นบ่นี่มันได้เป็นหยัง
อุ้ย อันนี้บ่ทันสุก หน่วยต้นนี่บ่ทันสุกซื่อๆ บ่ทันสุกซื่อๆเด้อ นี่เขากำลังเริ่มสุก ถ้าเบิ่งตอนเขาสุกคักๆเนาะ แต่ว่าให้เขาสุกคักๆจังสิงาม เลิกผมหน้าผากขึ้น โอ้ย หน่วยบักพริก ทำดีดีดีบักพริกเพิ่น ต้นก็ใหญ่ หน่วยก็ใหญ่ มีแต่แนวใหญ่ๆ มันสวน อู้ ค่ำแล้ว ค่ำแล้ว นี่แต่ว่าสิแล้วตะเวนสิ เออ ได้ก็ได้ บ่แล้วตะเวนจักเทื่อ งามพี่น้อง บุญนะ ได้หลายเด้อพี่น้องมื้อนี้ พริกงามคัก เลยถุงละทั้งหมด 11 ถุง บุญนะ หน่วยบักพริกพี่น้อง ปานหน่วยกล้วยละนะ สุดยอด ว่าอันนี้บักพริกแดงนี่เจ้าของเพิ่นเก็บเองจ้ะ ก็กลับบ้าน นี่แหละ ยายปิ๊กก็ได้อย่างนั้นด้วย ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ค่ำพอดีพี่น้องจ๋า หมู่เขาเมือหมดเลย ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่